อ๋ออย่างผมมีควันเลยเหรอ แน่นอนเหรอไม่มีควันไม่มีอะไรเลย
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
อ้าวสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่น่าหนักใจ จะได้เสียเงิน สรุปเจ้า F1 จะได้เครื่องตัวนี้แหละ เพราะว่าเสียต่อเขาก็ลดราคาให้ก็น่าฟังอยู่ แสนกว่าบาท แต่มันมีอีกเครื่องตัวหนึ่งที่อยากให้เอามาเทียบกันจริงๆ มีอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็สวยนะไม่ใช่ว่าไม่สวย เสียต่อเขาเปลี่ยนเป็นตูดปั๊มสายคันเร่งบนให้ด้วยนะครับ ปั๊มสายคันเร่งบน โอ้อยากได้เป็นจานกดอ่ะ อยากได้เป็น ตีนผี ได้หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวต้องถามเสียต่อก่อนอยากได้เป็นตีนผีไม่อยากได้เป็นหวีกล้วย ได้ไหมเสียมีไหม
เป็นปั่นเทน
ฮะ
เดี๋ยวพาไปดู
ไป
มีอยู่3 ลูก
เนี่ยถ้าเกิดผมอยากได้เป็นตัวตีนผีได้ไหมเปลี่ยนได้ไหม
ตีนผีมันต้อง15 นิ้ว
เหรอ
15 นิ้วมันแพง
หัวหมูนี่มันใส่ได้ไหม15 นิ้ว
ใส่ได้มันเป็นหัว15แต่ชาร์จกันเป็น14แต่ถ้าพี่เปลี่ยนหัวหมู14เกียร์จะชนไม่ได้นะทีเนี้ย สวนกันนะถ้าพี่ใส่เป็น14ปั๊บเกียร์ชนไม่ได้เลยนะ
เกียร์ที่ว่าจะดูเนี่ย
ใช่มันชนไม่พอไม่งั้นตัวจานกดมันจะบานแล้วมันจะติดหัวหมูเกียร์ ใช่ ทีนี้แปลงเหนื่อยเลยนะเพราะว่าถ้าพี่ใส่หัวหมูใหญ่ปั๊บเราต้องรอ spacer นิ้วนึงเท่ากับต้องต่อปลายเกียร์เข้าไปอีก ทีนี้แปลงกันบรรลัยเกิดเลย
เอาปกติเล็กๆอย่างเงี้ยมันไม่มีจานกดเหรอมันเป็นแต่
นี่จานกดอยู่ข้างในพี่อันนี้มันเป็นจานกดอยู่แล้ว
ไม่มันไม่ได้เป็นตีนผีเหรอมันเป็นแบบนี้กันหมดเหรอ
มันเป็นหวีกดใช่
หวีกดมันไม่ได้เป็นตีนผี
ใช่ครับ มันเป็นหวีแต่มันเป็นคลัตช์ดันนะ ไม่ใช่คลัตช์ตีน
ใช่คาดันเข้าไป
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปดูเกียร์
แต่ถ้าพี่จะเปลี่ยนเป็นคลัตช์ คลัตช์ที่ว่าเป็นคลัตช์ดันที่เป็นตีนซี่เหมือนกับพวกเนี้ย
ครับ
มันจะเป็นหัวหมูมันต้องเปลี่ยนคลัตช์เป็น15 นิ้วเปลี่ยน flywheel แผงคลัตช์ดันกด
ครับ
ก็ต้องไปเสียค่าใจทีเนี้ยพี่ต้องชนเกียร์ที่ว่าเป็นสำหรับหัวหมู15ถ้าหัวหมูมันชนเลยยังไง ตัวคลัตช์15 นิ้วอ่ะตัวจานกดมันจะมาชนกับหัวหมูเรา
ครับ
ใช่ครับ ไม่พอ แปลงเหนื่อยเลยทีเนี้ย
เดี๋ยวเราไปดูกันไปดูเกียร์กัน
ใช่ ได้เลยครับ
อันนี้ก็ตั้งเอาไว้เลยเดี๋ยววอร์ม
เดี๋ยวผมติดให้ดู สวยอยู่แล้ว
โอ้เสียงโหดมาก เดี๋ยวเรามาดูเทียบกันครับมีเครื่องอยู่ตรงนี้3ตัว4ตัว นี่ตัวนี้ก็สวยเนี่ยโอ้โห
มี5 ตัวเลย
5ตัว ตัวนี้ก็สวยนะ ตัวนี้ก็สวยครับ แต่ถ้าจะเลือกตัวเดียวแล้วเอามันก็ มันง่ายเกินไปใช่ไหม <laughs> แต่เสียต่อเขาเปลี่ยนเป็น ปั๊มสายให้ครับเป็นตูดปั๊มเร่งบน ตัวนี้ดีว่ามีคอมแอร์ด้วยอ่ะเสีย
ใช่ครับ อันนั้นเป็นตู้แอร์
ครับ
แต่ถ้าเราไม่มีตู้แอร์ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้มันเย็นเกิน
ใช่ มีตัวนี้แหละตัวนี้ก็เข้าตาอยู่ สวยอยู่ตัวนี้ก็สวยอยู่นะ เดี๋ยวต่อบอกว่าเลือกเลยเอาไปเทียบกัน เดี๋ยว เลือกดีๆก่อนเลือกดีๆก่อนตัวนี้สวยครับสวย นี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ไม่เท่าไหร่นี่ตัวนี้สวยอีกตัวหนึ่งสวย สวยเลยตัวนี้ มันมีแต่อันสวยๆเลยร้านเสียต่อเนี่ยเลือกยากมากเลยเนี่ย แต่ตัวนี้จานกดสวยมาก ตรงหัวฉีดก็โอเค
เป็นความลำบากใจของลูกค้าครับ เลือกให้เต็มที่เลย
<laughs> เดี๋ยวขอเวลาหน่อยนะเสีย
เอาเลยครับ
เมื่อกี้ไปดูเกียร์ก็ลืมถ่ายให้ดูได้เกียร์แล้วครับ เสียแถมเกียร์แปะให้ด้วยใช่ไหม
ผมขอดูราคาก่อน ถ้ามันแพงก็ต้องคนละครึ่ง ถ้าไม่แพงก็แถมให้
เสี่ยต่อใจดีมากเลย ขอบคุณมากครับเอาไปใส่อันนี้เป็นพัดลมล่างนะครับตรงนี้ผ่านก่อน
แพง
มันจะมีพัดลมข้างล่างกับพัดลมข้างบน
เขาเรียกตัวนี้นะ
JO8 ใช่ไหมเสี่ย
7E ดับเพลิง
อ๋อ 7E ดับเพลิงโอ้ใหม่ๆเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ เท่าไหร่เสียเนี่ยตัวเนี้ย 7E ดับเพลิง
ตัวนี้เหรอ
ครับ
ก็อยู่ประมาณ ตอนนี้ผมขายอยู่85,000
85,000 7E เนี่ยนะ
ใช่ครับ 7E ดับเพลิง
คือคำว่าดับเพลิงนี่มันจะได้หัวหมูดับเพลิงเหรอหรือยังไง
85,000 ผมเปลี่ยนออกให้แล้ว
อ๋อเปลี่ยนออกให้แล้ว
ใช่
เฮ้ยทำไมมันถูกแท้เครื่อง 7E
จริงๆมันก็แพงนะเมื่อก่อน95,000อันนี้ผมขายถูกขายขาดทุนนะพูดตรงๆนะ ใช่ครับ
เฮ้ยถ้าเกิดใครมีเครื่อง 7E ไม่ต้อง overhaul เลยมาซื้อใหม่เลยเพราะว่า overhaul เป็นแสนแน่นอน
ไม่ต้อง ซื้อใหม่ ใช่ครับ
ต้องไปเช็คปั๊มทั้งหัวฉีดเนาะ
ใช่พวกนี้เวลาพังลูกค้าไม่ค่อยซ่อมขอเปลี่ยนเลย เพราะเครื่องไม่ค่อยพังเลย
85,000ครับ มาเอาได้เลยเครื่องรถดับเพลิงไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนะ ดูสายพานดูอะไรก็รู้ใหม่ๆอยู่เลย
อืม
ใหม่เลยอันนี้ยังใหม่ใหม่กิ๊บเลย
ใหม่กิ๊บเลยเครื่อง1,100 โล
6M61 ผมทำไมไม่มีเครื่องดับเพลิงบ้างเลยเนี่ย
โอ้หายากครับ
แล้วไอ้ตัวปั๊มลมใหญ่ทำไมไม่เห็น
ปั๊มลมใหญ่น่าจะไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วปั๊มลมใหญ่
ใช่ครับใช่ครับ ไม่น่าได้ขายลูกค้าน่าจะขายร้านค้าครับพวกปั๊มลมใหญ่ เพราะบางทีเราก็ขายทั้งร้านค้าด้วยขายทั้งลูกค้าด้วย
เอาแล้วถ้าเสียเอาไว้ในข้างในอย่างเงี้ยถ้าเกิดผมอยากจะเอาตัวนี้ไปเทียบกันจะเอายังไงเนี่ยมันทำไมลึกแท้
ก็ต้องรื้อออกหมด <laughs> เพราะว่ารอบแรกว่าจะทำรอบแต่รอบคนเขายังไม่ช่างยังไม่ว่างมาทำให้
เนี่ย ตัวเนี้ยสวย
ใช่ครับ เอาตัวนี้ก็ต้องเอารถเข็นมาให้ค่อยลากไปทีละตัว
อ๋อลากไปทีละตัวเนี่ยตัวเนี้ยจานข้างเนี้ยยังสดใหม่เลยอย่านะใช่ไหม
ใช่ครับมาอยู่ในรถจริงๆตัวนั้นขาวตัวนี้ตัวที่เลือกไปเมื่อกี้แต่ว่า มันโดนฝน
ตัวนี้คือเครื่องตัวที่ผมเข้าไปเลือก ออกมา โอ้โหพอมาเจอแสงสภาพใหม่มาก โอ้โหดูน็อตแท่นเครื่องสิครับ ใหม่จริงๆ สวยสุดๆเครื่องนี้ดู ขนาดน็อตต้อยเสียยังไม่ดำเลย แสดงว่าเครื่องทำงานไม่หนักนะเนี่ย ใช้ได้อยู่ใช้ได้ นี่ดู จานกดสิ ให้ตายเถอะแล้วมาดูอันนี้ เครื่องที่เราสตาร์ทที่แรก โอ้เครื่องนี้
ก็ได้ติดได้ฟังอยู่แล้วแต่ว่ามันต้องคนหนึ่งที่คนหนึ่งเร่งเลยครับ เป็นการเร่งไฟฟ้า
ดูแต่คอมแอร์ก็ใหญ่กว่ากันเนี่ยคอมลูกนี้ใหญ่กว่าคอมแอร์ลูกนี้ใหญ่กว่าอ้วนเห็นไหม คอมแอร์ลูกนั้นใหญ่ลูกนี้เล็ก เล็กนิดเดียวเอง เครื่องนี้ขอให้ผ่านทีเถอะ ผมว่าเครื่องนี้แหละยังไงก็ได้เนี่ยเครื่องนี้ ยังไงก็ได้เครื่องนี้แหละ สภาพมันสวยขนาดนี้ไม่เหลือหรอก ไม่เล็ดลอดสายตาหรอกเครื่องนี้แหละสดที่สุด มาฟังเสียงกันเลย
เครื่องนี้
คลิปเลย เอาลองเร่งหน่อยครับ ลองเร่งหน่อยว่าเปิดตัวหน่อยไปเลยเปิดด้วย
ไม่เปิดน้ำอ่ะ
ยอดสุดยอด โอเคพี่กลับเลย
มาอีกแล้วครับ เรามาชมเครื่องต่อไป
เนียมกิฟเลย
เนี่ยไปยกเกียร์มาให้
มึงฟังเสียงไปเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห
ต้องเปลี่ยนสูตรความเด็ด
แกจัดการให้หมด
เป็นไงพี่ติดกิ๊บกิ๊บ
ยังอยู่ต้องรอเพิ่งมาถึงพร้อมกันเนาะจะรู้ได้ไง
ลืมไป
เขาเปิด เบิ้ลให้ดูเลยไม่มีพ่นไม่มีไอเลย
ใช่ไหมเอาตัวนี้เลย
ตัวนี้เลย
ตี
ขายแล้ว
เดี๋ยวยกตัวนี้
ถูกใจมาก
ออกก่อนเดี๋ยวพี่พาเราไปล้วงในห้อง
เสียเปลี่ยนสายนี้ให้หน่อยสิ
ไหนไหน
เนี่ย เขาตัดเห็นไหมน่ะ
อ๋อให้สลับกันเหรอ
ครับสลับให้หน่อย
เอ้ยไม่มีปัญหาผมยกไปใกล้ๆนี่เอง
ครับครับ
ยกที่นี่ที่เดิมก็ได้
สรุปเลือกตัวนี้นะครับ
ของมึงอ่ะ
คงได้ยินเสียงกันแล้วนะครับ
คัสซี่กวง85เนาะ
นี่
85ได้เลยมึง
ขายแล้วเดี๋ยวไปเอาเกียร์มาใส่ อ่ะพรุ่งนี้มารับ นะครับโอ้โหความใหม่นี่กิ๊บเลย เลือกอยู่นานครับกว่าจะได้
ไอ้ใส่รู้จัก
การกดดูร่องรอยการเสียดทานนิดเดียวเอง
มันมีอันขายยังเหลือแว่กำมันมาหาปั๊ม
เลือกเครื่องมันต้องใช้เวลานิดนึง นะครับ
มันว่าจะเปลี่ยนกัน
เราถึงจะได้ของดี อยู่กับเราได้เป็นนานๆ
พอแห้งแล้วแลนอยู่
ถามแล้วมึงดาวกันวันเราเป็น
เออเราบอกทุกครั้งอยู่โค้งมันอยู่ด้วยกัน
ยัง
โอ้สร้างโมด
เดี๋ยวต้องปั๊มไปหานี่ช่างโยมันด้วย
อ๋อเครื่องนี้มันเรียนหลอดมาเองเดียวอย่าง บางเนี่ยแทบไม่ได้ใส่เลยอ่ะ มึงเคยเบิ้งไปเบิ้งมองกันจานโคตรเนาะ
เพราะว่าแอร์นี่หนาวเลยเพราะว่าแอร์หนาว
แอร์ลูกใหญ่พอไหม
แอร์หนาวเลยลูกแบบนี้
แน่นอนจริงๆ ดูน็อต นี่ โอ้ดีใจแล้วครับได้เครื่องนี้ สุดยอดไปเลย มาฟังเสียงกันครับหลังจากที่เปลี่ยนตูดปั๊มเป็นปั๊มสายครับ เรียบร้อยแล้วสวยมาก ดู ตูดปั๊มสายเสียต่อจัดมาให้อย่างสวยเลยอ่ะ โอ้ไม่ผิดหวังจริงๆร้านนี้
อีสองเล่นคู่คือมันเป็นตัวแม่ทั้งคู่
ใหม่มากเลย
โอ้
ตูดปั๊มนี่
สูตรปั๊มนี่ต่อก็เลือกโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
สวยมากเลยอ่ะไม่อายใครเลย
ดี
สุดยอดสุดยอดเสียต่อนี่ขออะไรให้หมดครับ
ยกเว้นขอเมีย
เนี่ยเชียงกงวังน้อยซอย1ครับเนี่ย
ไปดู
อยู่ตรงข้ามขนมเปี๊ยะป้ายใหญ่ๆนี่
โอนค่ากาแฟให้
ถ้าเชียงกงใหญ่จะอยู่ตรงนั้นป้ายใหญ่ตรงนั้นแต่เราอยู่ซอย1ตึกแรกเลย อย่างบ่มีควันเลยเหรอ แน่นอนเหรอไม่มีควันไม่มีอะไรเลย 1 ใน 100ครับ1 ใน 100ครับ
จิ๊บเลยนะ ช่างบอกว่าจิ๊บเลย
โอ้
ให้น้ำออกก่อน ให้มันล้างออกก่อนให้มันล้างออกก่อน
น้ำมัน ใช่น้ำมันเหลืองจัดให้มันล้างออกพอดีเลย
ให้ล้างสนิมออกก่อน
นิ่งวะ
แค่นี้
สุดจัดไปเลยครับ เทอร์โบสักลูกนี่สุดจัดเลยไหมแค่นี้ก็พอแล้วครับ แค่นี้ก็แรงพอแล้วเนี่ยสุดยอดแล้วเนี่ยชอบ ใช้ได้เลย
แค่นี้เอาไปถึงอาทิตย์แล้ว
อยู่ได้อีกนานอยู่ได้อีกนานหลายปี
โอ้ยิ่งดีเลยจะได้
โอเค โอ้โห ยอมรับ
ปล่อยน้ำมันไหลไป
ครับ เครื่องมันหลับมานานน้ำมันก็เลยเป็นสีแดง
ข้างตอนข้าง
ได้บ่น้ำลูกนั่นแหละ ลูกที่เขาไปเห็นอยู่ข้างบ้าน
ลูกค้า
วันนี้เราก็เอากลับวันนี้เลยครับ ไหนใบพัดลมอย่าลืมใบพัดลมด้วยช่าง
เอาไว้พัดลม
ใบพัดลมจากเครื่องตัวนั้นแหละ
เครื่องตัวนั้นใช่ผมไปลอยไว้หมดเลย
เอาใบขาวๆหน่อยเด้อหาใบขาวๆให้หน่อย
อันนั้นใบขาวอยู่มั้งเนี่ย
ขาวไหมใบนั้นขาวไหม นี่
อันนี้ครับ เอาไปนี้ของเขา
เอาใบขาวๆให้หน่อยเด้อ เอามา น้ำเริ่มใสแล้ว
ให้มันล้างออกไปก่อน
สุดจัดไปเลยครับ
คุณแล้วคุณ
ได้เอาน้ำมันเครื่องออกไหมครับเนี่ย เอาออกใช่ไหม
เอาออกครับ
โอเคโอเค
ไม่แถมอย่างเดียวนะมันเครื่อง
จะได้
น้ำมันเครื่องผมดำขี้รี่พี่อย่าเอาไปเลยครับพี่
เอา ครับเอาออกอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับเอาไว้ติดเครื่อง
ครับ สวยไหม มีลูกยางไหม มันก็มีลูกนี้ลูกเดียวแล้วที่เป็นทองแดงเนาะ โอเคมีที่อื่นให้เลือกอีกไหมเนี่ย
มีแค่นี้ครับ
โอ้มีแผงแอร์ด้วยถอดแผงแอร์ออกดีไหมเนี่ยมันหนัก ถอดออกโลด แผงกันนะถอดออกโลด หนัก ไม่เอาไปแผงไอ้นี่ไม่เอาไปหรอกหนัก ให้ถอดออก
เอาไปด้วยเอาไปชั่งกิโลทิ้ง เราถอดเราก็ไม่รู้ทิ้ง
เอาไว้นี่แหละช่างกิโลไว้นี่แหละ
เราไม่รู้ทิ้งไง
มันหนัก เป็นรถอะไรที่มีแผงแอร์ตรงนี้ สวยอยู่ครับหม้อน้ำตัวนี้ ไปเปลี่ยนใส่เจ้าดราก้อนบอลพอดีเลย มาแล้ว เครื่องของเรามาแล้วครับ ตั้งแนวขวาง เชิบเชิบ โอเค โอ้โหหนักเอาเรื่องเหมือนกันนะ เหลือเกียร์ โอ้โห ออกมาเฉิดฉายนี่เงาแวบเลย ไม่อายคนเลยไปอย่างนี้ เมื่อกี้ก็ ไปสั่งไดสตาร์ท แล้วก็ ไอ้นี่มา ไฟท้าย มาเซียงกงก็ได้แผงแอร์ ไฟท้ายคู่หนึ่งนะเสียยางยังไม่มาแล้วก็ได้นี่แล้วก็ได้เครื่อง
ครับ
ซื้อเครื่องครับ
ดูคลิปขายทุกวันเลย
เอาไปใส่เจ้า F1 น่ะ ครับมีเครื่องแล้วทีนี้ ครับมาซื้ออะไรครับ
หาพวงมาลัยหน่อย
จับอยู่นั่นไงครับ
มันใหญ่ติดพุง
โอ้ครับผม ขอบคุณ FC ครับทักทายกัน นี่เกียร์อ๋อได้ยอยด้วยโอ้ตามสายโอ้หลุดหรือเปล่า โอ้เสียต่อนี่คำไหนคำนั้นจริงๆครับ เอ้าป๋าเกียร์ฝากมันใส่ซ้ายขวาได้ป่ะ
ไม่ได้นะ
ทำไมมีฝาฝั่งเนี้ย
เผื่อ ปั่นอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
แต่ใส่ฝาข้างนี่แหละแต่มันเผื่อไว้
มันปั่นได้สองข้างวะคูโซ่มันแน่นอนจริงๆอ่ะดูดิ เนี่ยเกียร์ลูกนี้ผมมี เกียร์ฝากไว้ในตัวเลยนะขอบคุณเสียต่อครับ ที่จัดให้ ข้างหลัง ขอบคุณเสี่ยต่อนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
หน้าก็ได้ครับหน้าก็ได้ครับ ไปท้ายเกินไปเดี๋ยวมองไม่เห็นเดี๋ยวมาหาอีก
เอกมาเอกบัตรมาบัตรมา มาครับเอก
ไม่ได้ล้างนะครับเพราะผมรีบไม่ได้ล้างเลยไม่ให้ล้างเลย รีบครับรีบ โอเค เกียร์อาจจะไม่เข้ากันกับเครื่องนะครับแต่ว่าลูกนี้มันมี อันเนี้ยอันนี้ก็หลายตังค์เหมือนกันนะ เนี่ยไอตัวเนี้ยก็หลายตังค์เหมือนกันนะ 2-3 พันนะเกียร์ฝาก อันนี้เราเสียต่อแกก็ให้มาเลย แล้วก็ได้ตูดปั๊ม ได้หม้อน้ำ นะครับก็ถือว่า สุดยอดเหมือนกัน เสียต่อ ไดสตาร์ทนี่ซื้อแยก จ่ายแยกนะครับ โอเค